อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะลอยเธออยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน อันยองสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะแล้ววันนี้นะคะปอก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะปอเนี่ยแอบไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะมาเก้าวันแปดคืนนะคะก็โอ้โหได้พักผ่อนเต็มที่เลยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะต้องขออภัยที่ไม่ได้มาลงคลิปนะคะเพราะว่าเพลียจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะปอก็นอนเต็มอิ่มหลับเต็มตื่นแล้วนะคะแล้วก็พลังเนี่ยเหลือเฟือเลยนะคะหลังจากที่ปอเนี่ยได้กลับมาจากเที่ยวนะคะเราก็มาไล่อ่านคอมเมนต์นะคะจะบอกว่าโอ้โหทุกคน คำขอนะคะเพียบเลยค่ะคือแบบไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มอันไหนก่อนดีนะคะแต่ว่าปอก็ได้เลือกมาแล้วค่ะก็คือของน้องคนนี้เลยนะคะน้องเขาต้องการให้ปอนะคะไปลักพาตัวสภานักเรียนกลับบ้านค่ะมีใครเคยเห็นสภานักเรียนเนี่ยโดนลักพาตัวบ้างคะถ้าไม่เคยเห็นนะคะเดี๋ยวปอจะมาทำให้ดูภายในคลิปนี้เลยนะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้นะเออแต่ปอเนี่ยสามารถนะคะทำได้แค่ในช่องของปอเท่านั้นนะและก็แน่นอนนะคะเราเนี่ยยังคงตรีมนะคะสีชมพูเหมือนเดิมเลยนะคะหูแมวชมพูเสื้อชมพูแก้มชมพูแล้วก็ปากชมพูด้วยนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้สีชมพู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะโอ้ยคิดถึงกันจังจังเลยเนี่ยไม่ได้มาหาตั้งแปดวันแน่เอ้ยเก้าวันสิสวัสดีโอซานะคิดถึงฉันไหมจ๊ะโอ้โหดูสิเมื่อกี้คือโอซานะนะคะโบกมือทักทายเราด้วยนะคะสงสัยเธอเนี่ยจะคิดถึงฉันน่าดูเลยนะเพื่อนแล้วไลบาลุล่ะเพื่อนเธอคิดถึงฉันไหมจ๊ะเออฉันไม่เคยคิดถึงเธอหรอกนะยันจังอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยนะฉันไม่ชอบเธอหรอกนะฮะนี่เธอพูดจากับฉันแบบนี้หรอโถเอ้ยแล้วรุ่นพี่ล่ะคะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่น่าจะคิดถึงเราอ้าวอะไรเนี่ยเอ้ยนี่เมื่อไหร่นายจะเลิกแอบชอบโอซานะแล้วก็มาชอบฉันสักทีฮะฉันจะบอกให้นะว่าโอซานะเนี่ยนะไม่ได้ชอบนายหรอกนะเพื่อนเออโอซานะนะ ชอบรุ่นพี่ต่างหากล่ะจะว่าไปแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าเสียงปอเนี่ยอูอี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคือแบบตั้งแต่กลับมานะคะก็เป็นหวัดนะคะแต่ว่าก็ทำงานได้ปกตินะแต่ว่าเสียงปอเนี่ยอาจจะแบบว่าดูเหมือนคนหายใจไม่ออกนิดนึงนะคะทุกคนก็ทนฟังกันหน่อยแล้วกันนะเอาล่ะวันนี้นะคะก็เราจะมาเริ่มลักพาตัวสภานักเรียนกันนะคะอ่าฮ่าฮ่าฮ่าเรามาเลือกกันดีกว่านะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาลักพาตัวใครดีนะคะนี่อ่ะมีทั้งหมดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนเลยนะคะเออเราจะเลือกใครดีล่ะคะแต่ว่าปอนนะคะก็เล็งคนนี้ไว้อยู่นะคะเห็นไหมคนเนี้ยคนเนี้ยที่ใส่แว่นตานะคะเออปอนเล็งเขาไว้อยู่นะก็ดูนางสิคะทำหน้าทำตาโอ้โห นึกว่าฉันจะกลัวเธอมากเหรอเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล็งเป้านะคะไปที่ผู้หญิงคนนี้เลยค่ะเออคนนี้คนนี้เห็นปะไปค่ะพอเราเข้าชมรมเกมเมอร์มาแล้วนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ up skill นะคะทุกคน up ปึ๊บนี่กำลังฝึกวิชามือเบาอยู่นะคะเป็นไงเรียบร้อยได้แล้วจ้าแล้วก็สิ่งที่ฉัน ยังขาดอยู่หรออ่าใช่แล้วค่ะก็คือยาสลบนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะเออจะบอกว่าช่วงนี้นะคะเกม
What do you need?
Yandere เนี่ย top form จริงๆนะคะเพราะว่ามีคนเล่นเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะจากแต่ก่อนที่เกมเนี่ยได้เออเงียบไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้คือคนเล่นเยอะมากนะคะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อหาเกมเนี่ยมันแบบ
Hmm.
เป็นเกี่ยวกับในโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็น่าสนใจด้วยนะคะแต่อย่าลืมว่าอย่าทำตามในเกมนะคะเกมก็คือเกมเด้อทุกคนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนต้องเล่นแบบมีสตินะจ๊ะโอเคค่ะเราก็ได้ยาสลบมาแล้วนะคะแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
Hmm.
อะไรจ๊ะหรือว่าเธอจะเอาเฮ้อ หรือว่าหล่อนจะเอาล่ะเฮ้อแล้วเราก็มาหยิบเออเข็มฉีดยาเลยนะคะไอเราอะนะก็ไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมถึงเอาเข็มฉีดยาเนี่ยมาวางไว้แบบนี้นะคะเออแบบนี้เนี่ยใครจะหยิบก็ได้นี่นาเอาล่ะได้เวลาตามหาสภานักเรียนใส่แว่นตาแล้วนะคะทุกคนเอ้ยเธออยู่ไหนนะฉันว่าฉันก็เห็นเธออยู่แถวๆนี้นะ
Hmm.
เฮ้ยเธออยู่ไหนจ๊ะอ้าฮ่าฮ่าเฮ้ยวันนี้เธอดูแปลกๆอยู่นะ นี่ ฉันว่าเธอดูสวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะเธอมีหน้าที่ต้องไปเดินสำรวจโรงเรียนไม่ใช่หรอและดูเธอสิใส่กระโปรงนะคะสั้นกว่าเราอีกนะคะเนี่ยมานี่สิวันนี้จะเป็นวันของเธอแล้วล่ะตามฉันมาหน่อยได้ไหมจ๊ะเฮ้ยอะไรมันจึงง่ายกันปานนี้ล่ะคะมาแล้วมาแล้วตามมาเลยจ้าฉันเนี่ยนะหมั่นไส้เธอเนี่ยมันนานแล้วอย่าเฮ้อเธอนึกว่าเธอเก่งมากหรือไงฉันไม่เคยกลัวหล่อนหรอกนะยันหล่อนมานี่แล้วตามมาเลยนะมาสิอ้าวไม่ได้เธอจะมาหนีฉันแบบนี้ไม่ได้นะโอเคตามมาเลยจ้า แล้วทำไมหน้าตาของเธอมันถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ ทุกคน คือปอไม่รู้นะคะว่านางเนี่ยไปทำอะไรมานะคะแต่ว่าดูนางทำหน้าสิเฮ้ทำแบบเนี้ย ยิ้มอ่ะ โอ้โห ทำไมเธอจะต้องยิ้มด้วยล่ะคะเฮ้ยอย่าอย่าหันมานะโอ้เกือบแล้วโอ้โห <laughs> เป็นยังไงล่ะเรียบร้อย <laughs> ใครกันนะที่มาท้าทายพี่เฮ้อว่าให้พี่เนี่ยลักพาตัวสภานักเรียน <laughs> คิดว่าพี่ทำไม่ได้หรอพี่ทำได้หมดทุกอย่างนะคะเป็นยังไงล่ะน้องหลับซะนะคนดีไปเร็วกลับบ้านไปกับฉันนะสภานักเรียนเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเธอจะต้องตกเป็นทาสของฉันยังไงล่ะเออเฮ้อนี่ยันจังเธอเนี่ยนะมันช่างไร้กาจจริงๆเลยนะยะหล่อน <laughs> ภารกิจในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายอ่ะง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนะคะคลิปหน้าเนี่ยใครที่อยากจะมาท้าทายอะไรปอก็ลองเม้นมาได้เลยนะคะเผื่อว่าปอเนี่ยจะไปรับคำท้านะคะดูสิขนาดคลิปในวันนี้นะคะปอยังทำสำเร็จเลยนะจ๊ะเป็นไง <laughs> ไม่อยากจะขิงเลยทุกคนเอาล่ะอันดับต่อไปคือเราก็แค่เข้าห้องเรียนนะคะแล้วก็ทำให้สภานักเรียนคนนั้นเนี่ยกลายเป็นทาสของเรานะคะก็คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะโดยการทรมานนางนะคะให้ครบสี่วันค่ะเอออาจจะข้ามไปเลยนะเพราะว่ามันใช้เวลาอยู่นะคะโอ้ยแค่นี้เนี่ยนะมันจิ๊บจิ๊บนะไอ้หนู
Okay, Osana.
อ่า
It's time.
Later.
ว้าว และเราก็เดินทางมาถึงนะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ ปอก็ได้ทำการนะคะ ไปทรมานนะคะ ให้นางเนี่ยยอมเป็นทาสของเรานะคะ และมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยนางกลายเป็นทาสของเราแล้วหรือยังนะคะ ไหน เจ้าสภานักเรียน เธออยู่ที่ไหนจ๊ะ หรือว่าหล่อนจะอ้าฮ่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 าและ ก็เรียบร้อยนะคะ
I should die.
ตอนนี้นะจ๊ะสภานักเรียนเนี่ยได้กลายมาเป็น
I'm useless.
ทาสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยสามารถใช้นางได้แล้วนะคะ
I'm worthless.
ว่าแต่เราเนี่ยจะให้นางนะคะไปกำจัดใครดีล่ะคะเนี่ย
I'm nothing.
เออหรือว่าเรา
No,
จะให้นางนะคะ
I should die.
ไปกำจัดสภานักเรียน
I'm useless.
ดีไหมล่ะคะ เอ้ยก็น่าสนใจอยู่นะคะเนี่ย
I'm worthless.
นี่เธอ ไม่เป็นไรนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เลยแหละ
I'm nothing.
แต่ว่า
Nothing matters.
คนดูสั่งมานะสิใช่ไหม
I should die.
เราก็เลยต้องทำตามคำขอนะคะทุกคน
I'm you.
เฮ้ยรู้แล้ว เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ มาถึงก็เจอเลยนะคะ เอ้ย โอ้โห เธอผลักฉันเหรอ ได้เลย งั้นก็พอดีเลยแหละ เพราะว่าเธอเนี่ยนะ จะมีโอกาสผลักฉันได้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วแหละเพื่อน เฮ้อ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เราจะมาเอาคืนนางค่ะด้วยการใช้นะคะสภานักเรียนนะคะ ไปกำจัดนางอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละอือฉันจะสั่งให้เธอน่ะนะ ไปกำจัดเพื่อนของเธอซะ ก็คือนางผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เออ
Kill.
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ
Kill.
นางกำลังเดินมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god ไปจัดการมันซะ
Kill.
ไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะเห็นสภานักเรียนนะคะในสภาพแบบนี้นะคะ
Kill. Kill.
มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างหลังเธอยังไงล่ะจ๊ะ
Kill.
สุดสวย เออ เออ โอ้ย เป็นภาพที่แบบว่า อย่าดูเลยค่ะทุกคนมันน่ากลัวมากเลยนะคะ ไหนขอแอบดูหน่อยนะ โอ้ยหยุดนะ แม่ฉันไม่อยากอยู่แล้วค่ะ เออเออก็คือตุยตามเพื่อนไปเลยนะคะทุกคน และในที่สุดนะคะเราก็ทำภารกิจวันนี้นะคะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ นี่คือสภาพของสภานักเรียนนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ โอ้โห เป็นภาพที่น่ากลัวจริงๆเลยนะคะสถานการณ์ตอนนี้นะคะโรงเรียนเนี่ยกำลังวุ่นวายเลยนะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำขอที่ปอได้รับคำท้ามาในวันนี้นะคะก็สำเร็จนะคะทุกคนเย้ แล้วก็คอนเทนต์ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ปอทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนแล้วปอจะรออ่านนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะจ๊ะ <laughs> ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน